โอ้ยตายแล้วซอนยา ร้านนี้อะเหรอที่เธอบอกว่าอาหารน่ะอร่อย
ร้านนี้แหละที่ฉันแนะนำพวกเธอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ธรรมดาธรรมดาพูดได้เลยตรงนี้ว่า อาหารเนี่ยสไตล์ยุโรปแพงมากเรื่องจริงนะอันนี้พูดเลยตรงนี้เลยถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกจริงๆเลยนะนี่เซฟนะส่งมาจากมิชลิน3 ดาวเลยนะคะ
เชฟ
ส่งตรงมาจากฝรั่งเศสนะยะ
นี่ฉันก็ไม่อยากจะเมาส์เหมือนกันนะฉันเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเช็คจ้า เธอรู้ใช่ไหมว่าที่นั่นน่ะของแพงมาก 350,000เบาๆเลยมีแต่ edition เมืองไทยยังไม่มีจ้ะ
300,000
350,000
อุ้ยนี่ ของฉันนี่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 อะไรอะ limited กว่า
limited กว่าอีกเหรอ
เมืองไทยก็หาไม่ได้ ต่างประเทศก็ไม่มี นี่หนังแก้วหนังแกะตายในท้องช้างเลยอะ ราคาอยากรู้หรือเปล่า
เท่าไหร่อ่ะ
เบาๆสำหรับฉันน่ะคนนั้นแค่ไม่รู้500,000
500,000
โอ๊ยไม่อยากจะคุย
ไม่ต้องคุย
950,000นี่มือสองนะ หาไม่ได้แล้ว
950,000ยังมือสองเลยอะ
เน่1,500,000
ฮะ
นี่เธอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ บรรยากาศเงี้ยกลับไปบ้านดีกว่าไหมคะฉันอยากจะไปเมาส์มอยกับพวกเธอที่บ้านนะคะ
เออดีดีดี
ไปเร็วเข้าเร็ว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 
อะไรคะ
ครับ ไม่สั่งอะไรทานกันเหรอครับ
อ๋อพวกเราสี่คนดินน้ำลมไฟเนี่ย มานั่งทานบรรยากาศกันค่ะ
ใช่
ดินน้ำลมไฟมานั่งทานบรรยากาศกันนั้นผมคิดค่าหัวคนละ 5,000 ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ งั้นกะเพราไก่ไข่ดาวเบสิกเลย4 จานค่ะ
4 คนเลยนะฮะได้นะครับรอสักครู่นะฮะ
หญิง บอกอาหารไทยทานไม่ได้ไงเดี๋ยวมึงแพ้เป็นผื่นคัน
หรือว่าจะเสีย 5,000 ล่ะ
ยอมท้องเสียแล้วกันนะ
ฉันยอมผื่นขึ้นแล้วกัน
เอาอย่างนี้ แชร์กันมาเร็ว
เฮ้ย กูมีแต่เหรียญ
ฉันก็ไม่มีฉันมีแต่เช็ค
ผัวให้ตังค์มาเมื่อเช้า20เองอะ คือปกติฉันไม่ได้พกเงินสดอะเอาแล้วบัตรล่ะบัตรก็ไม่มี
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง right comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า